โยม อ่าเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกที่ ฟัง เสียง อ่าลุงหายใจในในคลิปที่ว่านอน ลุงนะคะ
ครับ
ค่ะ ฟังแล้ว แล้วแทนที่ จะหลับนี่กลับไม่หลับเลย เรียกว่าถึงประมาณสักตีสามกว่าก็ไม่หลับ
ครับ
แต่นี้ครั้งที่ครั้งที่สองอีกมาฟังเสียง เสียงเคาะ ระฆังนั่นนะคะ ก็ไม่หลับ ไม่หลับเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลย พอครั้งหลังสุดนี่มันมันมากกว่าสองครั้งนะคะหลังสุดนี่ พอ พอพอพอสัก กะว่า หลับสักค่อนค่อนจะแจ้งนั่นแหละฮะแต่แล้วก็เลยเหมือนว่าไม่สบาย ไม่สบายทั้งวันเลย ไม่สบายแล้วก็ รวมถึงว่าป่วยอยู่นั่นประมาณสามวันนะฮะ ที่กงกงเวียนหัวมั่งไม่เวียนหัวมั่งแต่ก็ ไปทำงาน ให้ได้ทุกอย่าง แต่แต่เก็บความไม่สบายอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่ตอนนี้วันวันหลังสุดนี่ไป ไปบ้านน้องแก้มแดง ไปถึงก็นอนอยู่ที่บ้านก็นอนนอนตลอดนอน สามรอบสี่รอบซึ่งมันไม่ใช่วิสัยตัวเองนะคะ แต่แล้วมันก็มีอาการเหมือนว่าเรา เราแพ้อะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่แต่โยมสรุปว่าโยมแพ้อากาศเพราะว่า ไอ้น้ำยาปรับผ้าอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่นิดจมูกก็บวมบวมแล้วก็มีน้ำมูกนิดนึง แต่โยมก็ก็ ช่วยตัวเองจนจนไม่มีไข้นะคะแต่หลังสุดนี่กินฟ้าทลายโจร แต่โดยโดยสรุปนั่นก็คือว่า คอรสอที่ที่คนอื่นเขาฟังแล้วหลับ แต่ทำไมโยมฟังทุกทีแล้วมันไม่หลับมันเป็นเพราะอะไร หรือว่า หรือว่ามัน มันมีอะไรในนั้นหรือเปล่า
เอาเป็นว่า
โยมก็คุย
ส สรุปสรุปได้แล้วว่า
ค่ะ
อยากจะหลับให้เป็นปกติงั้นเนาะ
อยากจะหลับให้เป็นปกติเหมือนเหมือนที่คนอื่นเขานอนฟังแล้วเขาหลับเงี้ยค่ะ
ครับผม
โยมโยม สงสัยว่ามันคืออะไร
อืม
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละ ไม่ต้องสงสัย เอาเป็นว่าต้องการหลับกันแล้วกันนะ โอเคนะต้องการหลับสบาย
ก็ก็อยากค่ะ
ยังยังอย่าสงสัย
อยากจะเป็นปกติค่ะ
อันอย่าสงสัยกันแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
เราต้องการเอาความต้องการมาเลย
ขอโทษค่ะ
เอาละเอาเป็นว่า
ค่ะ
ต้องการอยากจะหลับให้เป็นปกติ โอเคนะ
ค่ะ
เอาละจะช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะ
นอกก่อนที่จะไปถึงหลับปกติคืนวันนี้ มันจะทำให้ร่างกายสดชื่นเดี๋ยวนี้เลยไม่เกินสามนาทีต่อไปนี้โอเคไหม
ค่ะค่ะ
มันจะรู้เอง โอเคนะพร้อมนะ
ค่ะ
นะเอาเป็นว่าเอาเสียงลุงหงอกเนี่ยเป็นตัวช่วย สังเกตตัวเองด้วยนะครับมันจะกระปรี้กระเปร่าเพิ่มขึ้นสดชื่นเพิ่มขึ้นหรือคำว่าไอ้ที่มันเมื่อยล้าเมื่อยล้าที่มันมีอยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับ มันก็จะ ปลดความเมื่อยล้าออกไปไม่เกินสามนาทีห้านาทีต่อไปนี้ น่าจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งนั่นเองส่งผลให้เกิดการนอนหลับคืนต่อไปนี้คืนนี้ก็แล้วกันพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
เอาล่ะ สูดเข้าไปก่อนครับหายใจปืดหยุดกลั้นนานๆฟังเสียงลุงหงอก ลึกๆเอาไว้นะจ๊ะนะจ๊ะ เอาละขยับเนื้อขยับตัวเลยก้มเงยแงนก้มเงยเงยใบหน้า หมุนหัวไหล่ขยับเขยื้อนโยกเยก ซ้ายขวา ว่าไปซอยเท้าปึกปักปึกปัก ยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ย ขมแมวท้องขมแมวไส้ไปเตย ให้นึกซะว่า ค่าไม่คงที่ที่ที่อยู่ในตัวเนี่ย มันถูกค่าคงที่ ปรับตัวให้นั่นเอง จับตรงนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาความสบายเป็นหลัก ค่าไม่คงที่หรือพลังงานไม่บริสุทธิ์นั่นแหละ จะถูกค่าคงที่หรือถูกพลังงานบริสุทธิ์ปรับตัวให้ นะเครื่องชั่งตวงวัดก็คือความรู้สึกของโยมนั่นแหละฮะเป็นตัวตัดสินทั้งหมด เอาละถามว่า อธิบายเลยครับเชิญครับ
ค่ะเหงื่อแตกทั้งตัวค่ะร้อนแล้วก็ ในหัว ไม่มีจุดที่ที่ปวดอีกแล้วค่ะเมื่อก่อนอยู่แกน แกนกลางหัวมันจะ ปวดตุบๆค่ะ ตอนนี้ไม่มีค่ะ
แปลว่าถูกล้างเรียบร้อยเนาะ เบาตัวไหมเดินเหินดูซิคล่องแคล่ว
ค่ะ
ตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาวันนี้ต่างจากวันเมื่อวานที่ผ่านมาไหมไหมไหม
เหลือมันกงกงเหลือนิดนึงค่ะท่านลุง
ยังมีอยู่นะกงกงนะ ลองแหงนหน้าขึ้นหลังคาบ้านครับ
ค่ะ
อืมเกร็งไว้สักนิดนึงฟังเสียงให้ดี สายหน้าซ้ายขวาหน่อยเดียวเองอุ้งมือเคาะหน้าผากเบาๆครับเอาหน้าให้ตรงซะ อุ้งมือเคาะหน้าผากเบาๆแบบนี้ กำปั้นทุบท้ายทอยเบาๆครับ ไอ้ตัวกงก้งเนี่ยหายแน่นอนหายขาดแน่ๆด้วย ถามว่า ตอบเลยครับ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะคุณลุง
อยู่ในเกณฑ์ที่ พอใจไหมครับ
พอใจค่ะพอใจ
ถามว่าพอใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พอใจ อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะอีกจุดหนึ่งนั่นมันมันอยู่ที่ตาข้างที่ไม่ปกติค่ะ
งั้นก็
สรุปแล้วค่ะ
ขยี้เบาๆซะตา ไหนๆเป็นของแถมเลยตา
ขยี้นะคะ
ขยี้เบาๆเผื่อมันเผื่อมันหายกลับมาเป็นปกติเดี๋ยวนี้เลย มือตัวเองเนี่ยขจำขยี้เบาๆ
ยี่แล้วค่ะ
เอาละลืมตาสิสายนะไอ้สายตาซ้ายขวากรอกไปกรอกมาดูสิโอไหม
โอขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะท่านลุง
หน้ามาหรือเปล่าวันนี้ หน้ามาหรือเปล่า
ดีดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะไม่ค่ะ
โทษทีขออนุญาตถามถามวัยสิฮะอายุครับผม
ดี ใช่ค่ะใช่ค่ะยอมรับสภาพค่ะ
อายุ อายุ อายุเท่าไหร่ครับ
ย่างเจ็ดสิบหกค่ะ
เจ็ดสิบหกโอเค เอาละ ตรงพอใจเนาะโทษจาก